ตอนนี้มีการเปิดตัวยางใหม่ ผมจะพลีชีพครับ ลงฝาท่อให้เยอะที่สุดซ้ายมือ ยาง Michelin Primacy 5 ครับ อันนี้เดี๋ยวผมรูดฝาท่อขวาครับ จะเป็นการรีวิวแบบใช้งานจริงของผู้บริโภคครับ ผมบอกตามตรงนะ สาวๆนะ โดยเฉพาะแฟนผมนะ คือเขาไม่ค่อยหลบหลุมเท่าไหร่ คือเจอหลุมก็คือใส่อะ แล้วเราก็รู้สึกว่ารถเราจะพัง ยินดีต้อนรับนะครับ ทุกคนเข้าสู่รายการบานปลายกันอีก episode หนึ่งนะครับ ก็คลิปนี้นะครับอยู่กับน็อตเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับจะพาทุกคนไปพบกับประสบการณ์ใหม่ แน่นอนครับ ตอนนี้มีการเปิดตัวยางใหม่ของแบรนด์ชั้นนำหนึ่งแบรนด์ครับ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ผมมั่นใจแล้วก็เชื่อถือมาตลอดครับ แล้วก็เป็นยางที่ดีมากๆ เสียงตอบรับจากผู้คนเนี่ยดีมากๆนะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ใช้มาอย่างยาวนานมากๆนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับการเปิดตัวยาง Michelin Primacy 5 ครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่รถกันแล้วนะครับ แต่ว่าการรีวิวของผมอาจจะไม่ได้เหมือนช่องอื่นๆนะครับ ช่องอื่นๆเขาอาจจะไปรีวิวที่สนาม หรือว่าไปรีวิวในการทดสอบนะครับ ของผมจะเป็นการรีวิวแบบใช้งานจริงของผู้บริโภคครับ ลองใช้ดูการขับขี่เป็นยังไง performance เป็นยังไง แบบเราใช้งานทั่วไปนะครับ วันนี้ผมมีไปหลายที่แล้วก็ไปหลายร้อยกิโลนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปลองว่ายางตัวนี้มันดียังไงครับ ตอนนี้เราอยู่ที่รถกันแล้วครับ ตอนนี้ผมใส่กับรถBenz W211 Estate นะครับ ก็คือตัวแวนนะครับ นี่ก็คือ total look นะครับของรถที่ฟิตกับยางนะครับ นี่ แล้วผมจะพาทุกคนไปดู นี่คือแก้มยางของ Michelin Primacy 5 นะครับ นี่ ก็ถามว่าแตกต่างจาก Primacy 4 ไหม จริงๆ การดีไซน์ของแก้มยางอ่ะไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ แต่ว่าส่วนที่จะแตกต่างกันชัดเจนมากๆก็คือ เมื่อเราใส่ขอบ 18 นิ้วนะครับ เพราะว่าขอบ 18 นิ้วเนี่ย เราจะได้ velvet มาด้วยนะครับ ก็ velvet ก็คือเป็นแก้มยางกำมะหยี่นะครับ คล้ายๆกับ Pilot Sport 5 นั่นเองนะครับ แต่ว่าของผมไม่ได้ใส่ขอบ 18 เนาะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีตัวนี้มาให้นะครับ อันนี้ก็คือให้ดู total look ไปก่อน นะครับ ว่าประมาณนี้นะครับ ก็ ด้านนอกอาจจะไม่น่าตื่นเต้นมากนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าการขับขี่เป็นยังไงบาย โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อย่างที่บอกนะครับ การลองของผมเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมือนการลองของคนอื่นๆเนาะ เพราะว่าผมจะใช้วิธีการลองแบบใช้งานจริงกันบนท้องถนนเลยว่า เราใช้งานอะเอาแบบทั่วไปเลยแบบขับรถทั่วไปธรรมดาเนี่ยครับ ก็เดี๋ยวเราดูการใช้งานจากที่ผมขับรถในซอยในซอยบ้านนะครับ เดี๋ยวไปลองดูว่า performance ของการขับขี่เนี่ย ในเมืองเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เดี๋ยวผมเล่าประวัติคร่าวๆของยาง Michelin Primacy ให้ฟังก่อน นะครับ ผมอธิบายง่ายๆว่า segment ของ Michelin อ่ะ มันก็คือมีแค่ 2 ภาพใหญ่ของยางมิชลินนะครับก็คือกลุ่มแรกนะครับเราจะเรียกว่ายาง Michelin Primacy นะครับหรือว่ายางที่เป็น segment ของความนุ่มเงียบนั่นเองนะครับ ส่วน อีกตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือยาง Michelin Pilot Sport ครับซึ่ง Pilot Sport เนี่ยมันก็คือเป็นกลุ่ม segment ที่เป็นยางสปอร์ต ยางที่เป็นยางในกลุ่มของยางสปอร์ตก็มีอะไรบ้างก็ยกตัวอย่างเช่น Michelin Pilot Sport 3 Pilot Sport 4 Pilot Sport 5 Pilot Sport Cup 2 อะไรพวกนี้ก็อยู่ในกลุ่ม segment ของยางที่เป็นยางในกลุ่มสปอร์ตนะครับในกลุ่มสปอร์ตเนี่ยอาจจะมีความหลากหลายมากกว่าในเรื่องของ pattern ต่างๆนะครับแต่ว่าตัวที่เป็น ยางในกลุ่มนุ่มเงียบเนี่ยอาจจะไม่ได้มี segment อะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ในกลุ่มของ Primacy นะครับก็หลักๆที่จะมีในกลุ่มของ Primacy เนี่ยก็จะมี Michelin Primacy 3 นะครับซึ่งเป็นตัวแรกที่เขาออกมานะครับแล้วก็ Michelin Primacy 4 นะครับแล้วก็ตัวปัจจุบันเนี้ยที่เพิ่งเปิดตัวกันมาเลยก็คือ Michelin Primacy 5 ครับ คำถามก็คือ Michelin Primacy 5 เนี่ย ดียังไงบ้างเนาะผมเล่าแบบ concept ก่อนนะเดี๋ยวเราวิ่งลองเราก็จะพอรู้ว่าเฮ้ยมันเป็นไปอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับ เรื่องที่หนึ่งครับ ผมว่าเนี้ยแน่นอนผมเชื่อว่าทุกคนน่ะรู้ กิตติศักดิ์ของยาง Michelin Primacy ดีอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือ ความนุ่มเงียบครับ ความนุ่มเงียบเนี่ยเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นยางมิชลิน ในกลุ่มนุ่มเงียบ ที่ดีที่สุดในตลาด ซึ่ง ถามว่า Primacy 5 เป็นแบบนั้นไหมเอาจริงๆ Primacy 4 อ่ะ ก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้วคือในกลุ่มนุ่มเงียบของยาง Primacy 4 อ่ะมัน Primacy 4 คือรุ่นก่อนหน้านะครับในความนุ่มเงียบของมันอ่ะ คือเรียกว่าเทพเจ้าอยู่แล้วอ่ะไม่ต้องมาอธิบายอะไรเยอะแยะมากมายนะครับใน segment นี้นะครับ ส่วนหัวข้อที่2ครับหลักๆก็คือ ยาง Michelin Primacy 5 นะครับเขาเคลมว่าเขาสามารถไปได้ไกลขึ้นถึง 24% 24% นี่เยอะมากๆนะ คำว่าไปได้ไกลขึ้นความหมายก็คือ ยางเนี่ยใช้งานได้ไกลขึ้นถึง 24 ผมคิดง่ายๆแบบว่า ธรรมดาธรรมดาเลยนะไม่ต้องแบบอะไร complicate มากนะครับก็คือ สมมุติว่ายางชุดหนึ่งวิ่งได้ 100,000 กิโล คิดอย่างนี้ก่อนยางชุดหนึ่งวิ่งได้ 100,000 กิโลเพิ่มขึ้น 24% เท่ากับเพิ่มขึ้น 24,000 กิโล หู เยอะเหมือนกันนะเอาง่ายๆถ้ายางทั่วไปชุดหนึ่งวิ่งได้ 50,000 โลก็เพิ่มขึ้น 12,000 กิโล โอ้เท่ากับว่าเคยวิ่งได้ประมาณ 50,000 ก็วิ่งได้ 62,000 ก็เยอะเหมือนกันครับเยอะเยอะเหมือนกันในระยะทางที่ไกลขึ้นนะแต่คุณจ่ายราคาเท่าเดิมนะ ต้องอธิบายอย่างนี้นั่นก็คืออีกข้อดีหนึ่งที่ผมมองว่ามิชลินเขาพัฒนายางมาให้ไปได้ไกลขึ้นผมถามง่ายๆเอาจริงๆนะพูดกันแบบตรงไปตรงมานะใครจะอยากผลิตสินค้า ให้ผู้ใช้งานใช้งานได้นานขึ้นด้วยราคาเท่าเดิม เพราะอะไรเพราะว่าเขาก็มีโอกาสที่จะสามารถขายมันได้น้อยลงถูกป่ะตามหลักการมันควรเป็นแบบนั้น แต่ว่าทำไมมิชลินถึงทำสิ่งนี้ ผมเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของ sustainable ครับ ก็คือเมื่อคุณใช้งานยางได้นานขึ้น นั่นหมายความว่าจำนวนต่อรอบในการที่คุณเปลี่ยนยางน้อยลง พอจำนวนต่อรอบที่คุณในการเปลี่ยนยางน้อยลง นั่นหมายความว่าก็จะมียางเสียที่เป็น waste ที่เกิดขึ้นน้อยลงนั่นเอง ก็เป็นแนวคิดที่ไม่ใช่แค่ยางอย่างเดียวนะครับที่ทำจริงๆหลักๆ ก็เรื่อง sustainable ปัจจุบันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทุกคน concern กันอยู่แล้วนะครับ โอเค อีกเรื่องหนึ่งก็คือ wet brake ครับ เมื่อเทียบกับยางมิชลินรุ่นก่อนหน้าก็คือ Primacy 4 เนี่ย เราเบรกตัว Michelin Primacy 5 เบรกสั้นกว่าถึง 8% นะครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ เยอะเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็คุณภาพ total performance เนาะความหมายคือ total performance คือทุก ๆ อย่างไม่ว่าจะเป็น wet brake wet handling dry brake dry handling ในยางที่ใกล้จะหมดดอกแล้วเนี่ย ดีขึ้นกว่ารุ่นเดิมถึง 13%ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์มาก ๆ นะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายเลยนั่นก็คือยาง Michelin Primacy 5 เป็นยางที่ฟิตหรือว่าเหมาะกับรถ EV นะครับ เพราะฉะนั้นใช้รถ EV อยู่นะครับ ก็มั่นใจได้ว่าสามารถใส่ยางตัวนี้ได้นะครับ ทีนี้ผมเล่าแบบนี้เนาะคือจริง ๆ ถ้าพูดถึงรถ EV เนาะผมอยากอธิบายแบบนี้ว่า หลายคนน่ะ หรือมีความเชื่อที่เกิดขึ้นในอดีตว่ารถ EV ต้องใช้ยาง EV ผมอยากใช้พื้นที่ตรงนี้อธิบายสักเล็กน้อยว่า จริงๆ ไม่เกี่ยวครับ รถ EV ทำไมต้องใช้ยาง EV คำถามคือรถ EV แตกต่างกับรถสันดาปยังไงก่อน ผมไล่กลับมาที่โจทย์นี้ก่อนว่ารถ EV แตกต่างกับรถสันดาปยังไง มีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง หลักๆที่รถ EV นะครับแตกต่างจากรถสันดาปอะมีแค่ 2 เรื่อง เรื่องที่ 1 นั่นก็คือเรื่องน้ำหนักครับคือรถ EV เนี่ยมีน้ำหนักที่ส่วนใหญ่มากกว่ารถที่เป็นรถสันดาปเพราะอะไร เพราะว่าแบตเตอรี่เขาหนักกว่า คือวันนี้ถ้าคุณดูรถ EV ที่เปิดตัวหรือว่าพร้อมขายในบ้านเราอะครับหนักตัน8ตัน9บางคัน2ตัน2ตันกว่า เพราะว่าน้ำหนักของแบตเตอรี่มันหนักกว่าน้ำหนักของเครื่องยนต์หรือส่วนควบอื่นๆนะครับเรื่องที่2รถที่เป็นรถ EV มี performance ในเรื่องของแรงม้า แล้วก็แรงบิดที่มากกว่ารถสันดาปคำถามคือมันมากกว่าหรอ เราบอกว่าโอเคเทสลาออกมา หรือรถตู้เดี๋ยวนี้ออกมา performance วิ่งกัน 400 แรงม้า 500 แรงม้า เป็น dual motor แล้วไง ในเมื่อยางมิชลินก็สามารถใส่กับ Porsche สามารถใส่กับ Ferrari สามารถใส่กับ Lamborghini ได้ ที่มีแรงม้า 400 500 600 700 800 900 1,100คือมันก็ใส่ได้อยู่แล้วอะแล้วรถ EV ที่มีแรงม้าเพิ่มมากขึ้น ทำไมใส่ยางมิชลินไม่ได้ทำไมคนอื่นต้องไม่เข้าใจว่าต้องใส่ยาง EV เท่านั้นต้อง จริงๆไม่เกี่ยวเลยครับทีนี้ผมชวนคิดแบบนี้ก็คือว่าเรื่องของน้ำหนักอ่ะจริงๆมันไม่มีอะไรถ้า load index ของคุณอ่ะมันสามารถใส่ได้ load index คืออะไรครับ load index คือที่แก้มยางเนาะเวลาแก้มยางมันเขียนอย่างเช่น เราใส่ไซส์ 21555 17 ข้างๆมันนะครับมันก็จะมีเขียนตัวเลขว่ามันจะมีตัวเลขเล็กๆ2ตัวแล้วก็ตามด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับเช่น 91V 100V หรือ 100W หรือ 100Y ก็ตัวเลข100ครับนั่นก็คือตัวเลข load index คำถามคือถ้าคุณไปดูรถของตัวเองแล้วรถเดิมที่มาจากโรงงานเขียนว่า 100H 100H ฮ่องกงคุณก็ซื้อยางตัวใหม่ที่รับน้ำหนัก100ค่า100เนี่ยได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นตารางให้ดูว่า เมื่อเอาตาราง load index ที่เป็นตัวเลขมาเทียบกับโหลดจริงๆของรถอ่ะมันคือเท่าไหร่แต่คำตอบก็คือว่าเมื่อตัวเลขเดียวกันแล้วจบครับไม่ต้องไปคิดเรื่องอื่นน้ำหนักคุณสามารถรับได้อยู่แล้วอันนี้เรื่องแรก เรื่องที่2ครับนั่นก็คือเรื่องของ performance ในเรื่องของการรับแรงม้ากับแรงบิด ทีนี้มันแน่นอนแหละถ้าคุณมีรถ ที่ขับได้400แรงม้า คำถามคือมันจะมียางสักกี่ยี่ห้อกันเชียวที่สามารถรับแรงม้าได้ถึง 300-400 แรงม้า คิดง่ายๆมันก็คงเป็นยางชั้นนำนั่นแหละที่สามารถใส่ได้ก็ยกตัวอย่างเช่นอย่างยางมิชลินนั่นเองนะครับเพราะว่ายางมิชลินน่ะเขาก็เป็นยาง OE หรือติดรถกับแบรนด์ชั้นนำทั่วไป แล้วก็เป็นรถ High Performance Porsche Lamborghini Ferrari Aston Martin อะไรเขาใส่ได้อยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเรื่องของแรงบิดไม่ต้องห่วงเขาพัฒนามาให้เหมาะสม กับ รถเหล่านั้นเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ ใช้รถไฟฟ้าอยู่ อย่างเช่น BYD Auto อย่างไซส์ 2155518 ก็ใส่ Primacy 5 ได้เลย BYD Seal ที่คุณบอกว่าโหแรงนักแรงหนาอยากจะแบบใส่ยางมิชลิน 235 4 59 ใส่ได้เลยเช่นเดียวกัน หรือในกลุ่มที่เป็น รถไฮบริด หรือรถไฮบริดต่างๆอย่างเช่น Toyota Cross อะไรพวกเนี้ย 225 50 18 ก็สามารถใส่ได้ ยางที่เป็นยางรถไฟฟ้าก็ในไซส์ของรถไฟฟ้าก็มีเยอะแยะมากมาย ไปลองเลือกสรรกันได้ในกลุ่มของยาง Michelin Primacy 5 นะ โอเคขิงกันไปนานพูดกันไปนานเรื่องของ performance นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูว่า performance จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะ ตอนนี้ถนนที่เราใช้งานกันอยู่ก็อาจจะดูค่อนข้าง เรียบนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนลองนะครับนั่นก็คือ เรื่องของเสียงนั่นเองนะครับบนทางด่วน ตอนนี้ผมวิ่งอยู่80ตอนนี้เรารถเราเปิดแอร์เดี๋ยวผมปิดแอร์เลย ตอนนี้รถผมอะแรงลมอยู่แค่1เท่านั้นนะครับอยู่แค่1เท่านั้นนะเดี๋ยวลองดูว่า ความเงียบเป็นยังไงตอนนี้เราวิ่งอยู่ที่ความเร็ว80ครับ รถคันนี้คือ Benz W211 ซึ่งเป็นเครื่อง E220 CDI นะครับ นี่คือรถดีเซลนะ เพราะฉะนั้นแล้วแน่นอนเสียงเครื่องดีเซลอ่ะดังแน่นอน ตอนนี้ผมวิ่งอยู่ด้วยความเร็วประมาณ 80-90 นะครับ เสียงที่ผมได้ยินมีแค่เสียงเดียวคือเสียงของเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองหาจังหวะที่แบบยกคันเร่งดูนะ แล้วเสียงเครื่องยนต์มันจะเงียบลง แล้วลองดูครับว่าคุณมีเสียงอื่นๆที่เข้ามารบกวนในห้องโดยสารไหม ไปครับยก เงียบเกิน เงียบแบบ <coughs> เงียบแบบเงียบมากๆอ่ะ เงียบแบบเงีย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 บ คือ ไม่รู้จะอธิบายยังไง คือส่วนตัวผมเองเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับ ตอนที่ไปเปลี่ยนยางMichelin Primacy 5 มา แล้วก็รู้สึกว่า Primacy 4 มันก็เงียบอยู่แล้วอะแล้ว Primacy 5 มันจะเงียบอะไรได้มากขนาดนั้นน่ะ มันจะเงียบอะไรอีก คือความรู้สึกของ feeling มันเป็นประมาณนั้นเลยนะ โอเค เมื่อเราลองเรื่องของความเงียบแล้วนะครับ หลักๆก็เดี๋ยวผมให้ดู Total Performance เนาะในการขับขี่ทั่วๆไป ก่อนที่เราจะลงไปที่ถนนที่เป็นถนนในเมืองเพราะฉะนั้นแล้วพอถนนในเมืองเนี่ย คุณก็จะได้เรื่องของเขาเรียกว่า ความขรุขระของถนน บ้านเราซึ่งเปรียบเสมือนดวงจันทร์นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราลงทางด่วนมาเป็นที่เรียบผมวิ่งอยู่บนถนนพระราม 4นะครับ สิ่งที่เราจะเจอก็จะเจอฝาท่อมากมาย เดี๋ยววันนี้ผมจะพลีชีพครับ ด้วยการที่ลงฝาท่อให้เยอะที่สุดซ้ายมือ โอ้โห เกินไป เงียบเกิน นุ่มเกิน เนี่ย เมื่อกี้ผมขึ้นท่อข้างหน้ามีครับ เงียบมาก แล้วก็นุ่มมากนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยอ่ะ คือเจอหลุมก็คือลูดได้เลยอ่ะ แต่ว่าไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าช่วงล่างจะพังเอา ไม่ใช่อะไรหรอก คือการที่เราเจอการกระแทกแบบเนี้ย ช่วงล่างมันจะพังง่ายนะครับ ไม่ได้แนะนำแต่ว่าเดี๋ยวผมพลีชีพให้ดู ด้านหน้าจะมีฝาท่ออยู่ขวามือนะครับ นี่จุดใหญ่ โอ้โห นุ่มเกิน เนี่ย อันนี้เดี๋ยวผมรูดฝาท่อขวาครับ โอ้โห ก็คือเอาจริงๆ มันนุ่มมากครับ มันเก็บรอยต่อถนนดีมากครับ แล้วก็ผมบอกตามตรงนะ สาวๆนะ โดยเฉพาะแฟนผมนะ คือเขาไม่ค่อยหลบหลุมเท่าไหร่ คือเจอหลุมก็คือใส่อ่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่ารถเราจะพัง ยางตัวนี้มันก็ทำให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือมันไม่ได้สะท้านขึ้นมาแบบบนรถแบบโหไม่ได้เลย แต่ก็อย่างที่บอกครับไม่แนะนำถ้าเป็นไม่ได้หลบหลุมได้ก็หลบเถอะ เพราะว่าไม่งั้นน่ะช่วงล่างคุณก็จะไปก่อนนะครับนั่นคือส่วนที่สำคัญ โอเคครับมาต่อกันครับ ผมยัง วันนี้ขับรถต่อเนื่องนะครับตอนนี้ <laughs> ตั้งแต่เช้านะที่ออกมานะครับตอนนี้ขับรถมาแล้ว100กิโลนะครับด้วยยาง Michelin Primacy 5 นะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปต่ออีกประมาณสัก50กว่ากิโล แล้วก็ขากลับอีกถ้าแบบว่าวันนี้ผมจะได้ลองทั้งหมดนะคือประมาณสัก200กิโล นะครับโดยประมาณนะโดยประมาณ200กิโลนะครับ ก็ ตอนนี้ผมอยู่บนทางด่วนบุรพาวิถีนะครับก็กำลังมุ่งหน้าไปที่ฉะเชิงเทรานะครับวันนี้อยากจะพาทุกคนมาดูครับก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยได้รับรู้แล้วก็รับทราบ ทุกๆสภาพถนนที่ผมเจอเนาะ ตอนนี้อีกเส้นหนึ่งที่ เราได้มาลองวิ่งนะครับนั่นก็คือ เป็นถนนที่เป็นทางหลวงชนบทนะครับ ก็ ผมลงจากบุรพาวิถีมาเนาะแถวแถวบางบ่อนะครับแล้วก็มันจะมีเส้นที่มันตัดวิ่งเข้าไปในเมืองตอนแรกอ่ะเราก็จะวิ่งบุรพาวิถียาว แล้วก็ไปวิ่งเส้นเมนเข้าฉะเชิงเทราก็ได้แต่ผมก็ลองมาลงบางบ่อนะครับแล้วก็มาลองวิ่งที่เป็นถนนชนบทดูนะครับว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากแค่เพียงอยากให้ทุกคนได้ลองรับรู้และได้เรียนรู้ดูว่าเฮ้ยยางมันไปทุกที่ได้จริงๆนะ เอาเป็นว่าให้มันเป็นถนนน่ะ ขับดีหมดอ่ะแบบเป็นถนนน่ะก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือ performance ใช้ได้ครับดีตลอดเส้นทางที่ผมขับมานะครับตอนนี้ก็เหลือประมาณสัก30กิโลถึงเนาะเดี๋ยวผมพยายามจะ ถ่ายไปเรื่อยๆจนถึงจุดที่เราใช้แบบ total จริงๆว่าวันนี้เราวิ่งไปทั้งหมดกี่กิโลนะครับตอนนี้วิ่งไปทั้งหมด124กิโลแล้วตั้งแต่เช้า นะครับเดี๋ยวข้างหน้ามีโค้งซ้ายนะครับ ผมไปด้วย speed ประมาณสัก100อะ90 100เบรกนิดนึงเข้าที่ประมาณสัก80นะครับ ก็ ปกติเลยครับ ไม่มีอะไรตื่นเต้น ก็ถือว่า performance ใช้ได้เลยครับ ใช้งานทุกวันสบายมากเป็นยางที่ผมว่าโอเค รุ่นหนึ่งเลย นี่ครับการทดสอบของเราทุกสภาพถนนจริงๆ อันนี้คือถนนที่เป็นถนนขรุขระเลยนะครับ เป็นถนนแบบลูกรังเลยอ่ะเพราะว่าเขากำลังซ่อมอยู่นะครับ ก็มาลองวิ่งดู ซิว่ามันเป็นยังไง ก็อย่างที่บอกอะครับเหมือนเดิม มันก็นุ่มมันก็เงียบ ลงถนนเส้นนี้ก็ ไม่ได้รู้สึกมีการตึงตังอะไรมากมาย ตอนนี้ก็ เรียบร้อยนะครับผมขับรถวันนี้ ที่หน้าปัดนะ204 กิโลเมตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านนะเหลือเวลาเดินทางกลับบ้านอีกประมาณสัก18 กิโล ก็สำหรับใครที่สนใจเนาะ ช่วงนี้ก็เพิ่งเป็นช่วงเปิดตัวได้ไม่นานนะครับก็จะมีโปรโมชั่นดีๆสำหรับร้านค้าที่เสนอให้ทุกๆท่านอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ไปลองหาได้ครับก็ใครสนใจอยากซื้อก็ไปดูที่ ร้าน Thai Plus ทั่วประเทศนะครับรวมถึงร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายมิชลินที่มีป้ายมิชลินอยู่หน้าร้านนะครับก็สามารถเดินเข้าไปถามได้เลยว่า มียาง Michelin Primacy 5 ไหมนะครับก็หลักๆตอนนี้นะครับที่ Michelin Primacy 5 เปิดตัวเนี่ย ขอบ15จะไม่มีนะครับขอบ15จะไม่มีจะเริ่มต้นที่ขอบ16นะครับขอบ16ไปจนถึงขอบ20นะครับ ก็ครอบคลุมรถทุกประเภท ที่คุณคิดว่าจะสามารถนึกออกในตลาดเมืองไทยใช้คำนี้ดีกว่านะครับแต่ว่า ต้องเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าตลาดหลักๆของยาง Michelin Primacy 5 ก็คือจะเป็นรถญี่ปุ่นซะเป็นส่วนใหญ่ รถยุโรปเนี่ยถ้าเป็นรถเก่าเนี่ยใส่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็น รถ ยุโรปที่เป็นรุ่นใหม่ๆอย่างเช่น C Class E Class Series 3 Series 5 ที่ล้อหน้าล้อหลังไม่เท่ากันอันนั้นอาจจะต้องเป็นอยู่ในออปชั่นของ ยางที่เป็นยาง Pilot Sport แทนนะครับ ใครสนใจอยากจะไปดูไซส์ว่ามีไซส์ของรถตัวเองไหมนะครับไปที่ www.michelin.com ได้เลยนะครับส่วนใครอยากรู้ว่าราคาขายเส้นหนึ่งประมาณเท่าไหร่ก่อนที่จะไปที่หน้าร้านก็เข้าไปที่ www.thaiplus.com ได้เลยนะครับ วันนี้น่าจะครบถ้วนมากๆนะครับวันนี้ผมรีวิวแบบ เต็มระบบใช้เวลาชีวิตไปประมาณ5ชั่วโมงครึ่ง นะครับ222กิโลโดยประมาณนะครับก็ อยากให้ทุกคนได้เห็นครับว่ายางเป็นยังไงเมื่อใช้บนท้องถนนจริงๆยังไงเรื่องสุดท้ายครับฝากทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราทำเริ่มจริงจังมากขึ้นนะมีเพื่อนผมที่ชื่อต้นที่เขามาช่วยทำด้วยสำหรับคลิปอื่นๆที่บางทีต้นเขาอยากจะไปถ่ายเองผมมาถ่ายเองบ้างบางทีเราก็มาจอยกันประมาณนั้นนะก็มีคอนเทนต์ออนเรื่อยๆทุกอาทิตย์แน่นอนนะครับยังไงฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ก็ หวังว่าจะได้คอนเทนต์ดีๆนะครับแล้วก็มีอะไรสนุกสนานมากมายรีวิวอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นในอนาคตแน่นอนมีทริป ต่างๆที่เกิดขึ้นในอนาคตแน่นอนครับก็ฝากทุกคนกดติดตามไปด้วยนะครับผม โอเค วันนี้ขออนุญาตไปก่อนครับ บ๊ายบายครับพบกันใหม่คลิปหน้า บาย